ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เศรษฐกิจล่มสลายแล้วพี่น้องนี่แม่ค้าบอกว่านะครับเงียบมากเลยไม่มีคนเดินเลยแม้แต่หมายังไม่เดินนะได้เวลาเศรษฐกิจล่มสลายแล้ว พังพินาศนะ เนี่ยครับประตูน้ำเงียบสนิท <laughs> วันนี้ประตูน้ำเงียบสนิท นะอย่าว่าแต่ประตูน้ำเลยประตูหินประตูดินประตูทรายประตูไหนๆก็เงียบฮะ ขายเสื้อขายผ้าเนี่ยนะฮะ เนี่ยตลาดนงตลาดนัดนี่คือสภาพ นะครับมีกินมีใช้มีเขียดมีสังกะสีตอนนี้คือแบบว่า นะ เงียบกันหมด นะเขาบอกว่าปีที่แล้วอะไรนะก็เห็นบอกว่า GDP ปีนี้ของไทยจะขึ้นแค่ 1.6 เอง หรือเรียกง่ายๆว่าแทบจะไม่ขึ้น นะครับตอนแรกเขาว่าจะ 1.8 แต่พอเจอแผ่นดินไหวไปปั๊บ 1.6 <laughs> นะโอ้โหเป็นไงล่ะไอ้พวกเสื้อแดงไอ้พวกเสื้อแดงมันจะรู้ตัวบ้างไหมเนี่ยว่าเศรษฐกิจตอนนี้ล่มสลายแล้วอะ รู้ตัวบ้างไหมไม่รู้ตัวเลย นะ หมูก็แพงรู้ตัวไหมไม่รู้ตัวเลย ฮะน้ำมันก็แพง ไข่ก็แพง นะฮะ ไม่รู้ตัวอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวสมัยหน้าเลือกอีกสมัยหน้าจะเลือกเพื่อไทยจะเลือกอุ๊งอิ๊งอีกไม่รู้ตัว เอาอีก นะฮะ ดูสภาพก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ก็คงจะไม่รู้ตัวหรอกนะต่อให้เศรษฐกิจมันพังพินาศต่อให้เศรษฐกิจมันล่มสลายต่อให้เกิดต้มยำกุ้งต่อให้นะ หมูกิโลละ500ไอ้พวกแสดงก็จะเลือกต่อไป นะ เพราะนะครับในสมองพวกมันมีแต่ท่านทักษิณท่านทักษิณ อยู่อย่างเงี้ย ฉันไม่เลือกพรรคอื่นหรอกถ้าเลือกพรรคอื่นเนี่ยมันเป็นสลิ่มฉันต้องเลือกเสื้อแดงเท่านั้นเพราะฉันเป็นเสื้อแดงเพราะฉันรักทักษิณฉันรักอุ๊งอิ๊ง นี่ นะครับนี่แหละประเทศไทยนะเวรกรรม นะครับคนดีๆอย่างลุงตู่ไม่ยอมเลือก คนดีๆมีมากมายเยอะแยะไม่ยอมเลือก นะ คนที่เขาอยากจะทำงานให้บ้านให้เมืองคนที่เขาเก่งๆไม่ยอมเลือก ถึงเวลาเงินมากาคือเก่า เดี๋ยวเขาให้เงิน500 1,000ก็กาคือเก่า มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะครับประเทศไทยเรานะไม่พัฒนาไปไหนหรอกมันก็อยู่แค่เสื้อแดงเสื้อส้มอยู่สองเสื้อสองเสื้ออย่างเงี้ยแหละ นะไม่มีทางไปเสื้อสีอื่นหรอก นะฮะ เดี๋ยวพอเงินมาเดี๋ยวก็กาให้คือเก่าใช่ไหม นี่นะฮะสภาพเศรษฐกิจทุกวันนี้เรียกว่าแทบแบบ ล่มสลายจะไม่รู้จะล่มยังไงแล้วแหละ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ